อันนี้
เออ
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอีเจครับอี
หนึ่งสองสามว่ะ
อาร์ เพื่อนสี่
สี่เหรอสี่แก้วเหรอ
yes
เฮ้
เนี่ยกูกูจะลองนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตั้งเป้าหรอไว้ไปถึงว่าแบบพีคหรออะว่ามันจะ
ย เออ เฮ้ยมันลงกับเราเหรอเพื่อน
ครั้งไหนมัน
มันลงไอ้ที่แตกๆอ่ะ ตัวหนึ่งแต่ไม่น่ามีของหรอกที่แตก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ๆกูเจอลูกซองกูเอาลูกซองก่อนเลยอย่างแรกอะ
เพื่อนเด็กกระดังมึงข้างหลังมึงข้างหลังมึง
เห็นละ
สวยเพื่อนคม มาตัวนึง กูล็อกอยู่อยู่ในบ้านที่กูฟาร์มตอนแรกอ่ะ
โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน ก็ตีมันเนี่ย
ใช่ไงใช่ไงกูนี่มา
มาที่กูได้อีกตัวง ไม่มีของเพื่อน
เสร็จแล้วเข้ามาแล้วเพื่อน
ขออนุญาตซ้ำก่อน
สุดท้ายอยู่บ้านเนี้ย ระวังนะฟังเสียงด้วยเพื่อน ไอ้เพื่อนมีตัวใหม่ตัวนึง
ตรงไหน ขวาเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อน
ไม่มียาวะ
ขวามาวะ นั่นไงเพื่อนขวามา สวย ทำมาก่อนทำมาก่อนทำมาก่อนเราต้องเอาแต้มก่อน สวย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  แม่งกูได้ยินพอดีเลยเอ้ยหันมาถูกเป็นยิงตายห่า
จีจีวะ
ถึม จางอยู่
ความยาวอะไรเพื่อน
มาแล้วเพื่อน
ตายไป
อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งอะไม่มีของมันนอนอยู่หลังรถ
เออก็กูบอกมันไม่มีของวิ่งหนีกูไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรั่วจัด มีอาร์ก็เก็บอาร์ไปยัง
ไม่แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เหี้ยรั่วจัด ดีนะกูได้ของจากมันไอ้เหี้ยไม่งั้นกูตายกระสุนละห้าเม็ดเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
<laughs> เอะจังหวะแบบ เอ้ามันยิง flare ไปแล้วเหรอ อ๋อนี่กระสุน
อ้าว
flare มันทิ้งไอ้เหี้ยกูก็ว่าไอ้เด็กเวรนี่
ไอ้นี่ ถือว่าตัดสินใจดีมางัดอะเย้
เออ
จะไม่ไหววะ
โทษทีเพื่อนกูเอาหมดอะ
ไอ้เหี้ยมันรั่วจัดอะไอ้เหี้ย
ไอ้กูโผล่ไปกำลังชักแม็กเลยไอ้เหี้ย บับเขาให้
เสียงปั๊ม ไม่ตอนแรกกูนึกว่ามันมีลูกสองที่กูบอกกันได้ยินปะ
<laughs> เออ
ไอ้เหี้ยเป็นมึงเว้ยไอ้เหี้ยปับ หลับเลย เสียงลูกซองดังดันสนั่งอ่ะเฮ้ยเพื่อน เราได้ประมาทเอาเว้ยได้ยินปะ
กูยังไม่มี snipe เพื่อนแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยแม่งมือหนูไอ้สัตว์
ไม่อยาก กูไม่อยากเล่นเอ
ไม่สบายละ
เค เอส ไอ้แม่ง เอ เค เอส แทบทุกตัวเลย
ไอ้เหี้ยกูดังมิเตอร์แยะไม่หลงพ่อมึงไงจะเดินมาแอบบอกแอบหมอบอยู่หลังรถอะ
ไอ้เหี้ยแบบเหมือนแบบเพิ่งนึกได้ว่าต้องลงอ่ะ
ไอ้รั่วจัด เออ อ๋อกูว่ามันกดติดตามใครมาแน่เลยเพื่อนสักคนในไงนะตี้มันอะ
เออแล้วมันก็
แล้วเพิ่งมา
มาใช่ใช่
เฮีย กด กด จิมแล้วเข้ากดมาดูดูกดทางนี้ดิ
ทำไมวะ
ไม่เบี้ยเลย
ใช่เหรอ
ดูดิกูสิไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอาเลยเพื่อน เอายางปะ
อ๋อทิ้งไปอันหนึ่งทิ้งไปอันหนึ่ง เก็บสามสี่แมววะ
เดี๋ยวเพื่อนใหญ่ เอ้ยหมวกหมวกหมวกกูเห็นหมวก มันชุบมันชุบมันชุบ
หึ
มือนี้ชุบ
บอกหรอเฮ้ยเฮ้ยมึงเปลี่ยนไหมอะมึงดูบอกมึงดิ
ทำไมวะ
มฟาโล
หมวกมัน
เออ
กูไปเก็บหมวกมันมา
เอาเหรอเหลือสี่เปอร์เซ็นต์นะ
เออ
ฟาโลไอ้เหี้ย เอากิบตั้งปะ
มีละมีละ ขาดแม็กซี่สิบ อย่างเดียว
มีแต่สี่เหลี่ยมอ่ะกูมีสี่เหลี่ยมอ่ะ เฮ้ย
แม่ก็มึงใช้ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
เออ ดากูนอฟเพื่อน
เลดดอทว่ะนี่ไง ใช้อยู่ใช้งานอยู่
<laughs>
เหี้ยเอ้ยเจอไปเนินเลย เฮ้ยมันเชื่อมไปได้เหรอวะ
เชื่อมได้ ก็เดินขึ้นมา
What รู้
นี่ไงกูเจอละไปเพื่อนโคตรพร้อมอ่ะเฮีย
พร้อมจัดพร้อมตาย
เออ
ผมจิกกระดูอ่ะ ไม่มีตัวขบใกล้เหรอวะ
เนี่ยเรดดอทเนี่ย
เฮ้ยกูเล่นไอ้กูเล่นเอ็มซีจริงไอ้กูเล่นคูสี่เนี่ยเออโอเค ว่าเฟี้ยวอยู่
ไปไหนเดีย เดินเข้าไปเกตยานไหม
ที่มันยิงกันอ่ะจะเดินไปละ
อืม
เสียเปรียบบอกว่ามุมอ่ะ
แล้วก็ว่าตรงนี้ขึ้นราคาได้เว้ย นี่ไง
อ่า กระโดดมาเลยอะกระโดดจัมพิงเลยอะ
เออ ใช่
<laughs> ทำไงวะ
นี่เพื่อนแล้วต่อต่อด้วยบั๊กนี้เออ เออพอต่อบั๊กนี้ปั๊บก็
เฮ้ยกูกดไม่ได้อะ
อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กูมันมีอะไรให้กูกด F อะ
ฮะ
มีอะไรให้กูกด F ไม่รู้อ๋อกลางร่มโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนมันขึ้นมาดิ
บั๊กเหรอ
เออ เนี่ยให้กูกด F ไว้มึงดูดิ
เฮ้ยเพื่อน มีคนมามีคนมามีคนมา
ตรงไหน
มันเข้าวงเว้ย
รถเหรอ่ะ
เออรถรถดอมอะ อ้อมอ้อมนี่มั้ง
ไปดิ
เราไปไงต่อเราไปหารถก็ได้ปะ ตรงไปหมู่บ้านนี้น่าจะมีรถปะ
อืม คิดว่างั้น
เข้าวง คู่แข่งเราเงียบไปแล้วครับตอนนี้
ตุยไปแล้วมั้ง
<laughs>
อืมอืม
เฮ้ยเพื่อน หน้ามึงเลยปะ สิบหก
ซ้ายกูอะ
สิบหกกับยี่สิบห้า
ซ้ายกูอะไม่รู้ตรงไหนอะ
ซ้ายมึงก็นี่ไงเพื่อน บ้านนี้แล้วมั้ง
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
โอเวอร์ด้วยแก๊งโอเวอร์ด้วย
โอ้ยเล่นเล่นไม่ได้เพื่อนถ้าไปอะ มันเป็นเนินสูงฝ่าเรา
ทำไมอ่ะ โล่งเหรอ
ทั้งโลกทั้งสูงฝ่า
ล้าได้ปะ
เอ้ยมันหนึ่งแล้วเพื่อน
ยี่บอกน้ำมันอ่ะ
ไม่น่านะ
ยี่หกอ่ะเอาแต่มาซับไปไหนแล้วนะ
เออ
โอ้ซัดกันยับซัดกันยับ ยิงกันมันจัด
แจมปะล่ะ
ได้ได้ได้ไปหาร้านก็ได้ปะหาร้านแล้วออกเลย
ถ้ากูมีกิฟต์กากๆนะไอ้กูจะเล่น เอ็ม เค เลย
เนี่ยคนนอบเนี่ยเฮียอีกแล้ว เพื่อน
ว่า
รถหน้าเรารถดอมรถดอม มันจะออกอ่ะ เอาดับดับดับเครื่องอ่ะ เฮ้ยทำไมทำไมมันเป็นเนินโค้งมาดิวะ
นั่นน่ะดิ กูถึงบอกไงว่าเล่นยาก
เนี่ยเพื่อนมันฮือฮืออยู่นะ มาหาเราเนี่ย
มาดิ ไม่หาเราลองเข้าวง
หมาก็เฮียแล้ว ออกซ้ายไป
มันก็น่าจะเข้าวงอะ
นู่นน่ะโอ้โหเพื่อนอย่าสู้เลย กูเห็นมันพี่ออกมาละ
สี่เหรอ
เออ ไม่สี่ก็สามอะแต่พี่ออกมาทุกทางเลยอะ
แต่เราไม่มีรถหรอวะ กูว่าแต่เนี้ยเราเครื่องเหมาะสุดละ
อืม
กับ เอ ที วี
ไอทีวีนี่มันไม่ล้มเลยนะขับยังไงก็นี่
อืม เพื่อนว่ามันลงนี่ปะ
อืมไอสัตว์โล่งเป็นนี่เลย
ไม่มีนะโล่งอยู่
แต่มีรถอยู่อะโอ้รถพังไอ้เหี้ย
บ้านซ้าย เฮ้ย skin สวยว่ะเพื่อนดูดิกินคากูปะนะใช่ไหม
อุ้ย ใช่ใช่ขาสีแดงอะ
คาเหมือนกูใช่ไหม เออเหี้ยสวยดิ เรามีตังค์อัพบูปินให้หมดอะกูอะ เติมบูปินนะเพื่อน <laughs> ไม่
เนี่ย
ไม่ได้เติมเกมอะ
เออตั้งแต่ไม่ได้พาทุกครั้งอะ เอาอันอันอันละอันสองอันละอันสองอันอะ
พาร์ทหนึ่งกี่เดือนวะ
หนึ่งเดือนนะป่ะวะ
มีเบอร์ริวข้างใน
คนโลงเลยเพื่อนไอ้เหี้ย
เออดิ
ซ้ายเราเพอซ้ายเราพิกาโดอะ
โอ้บันไล
เฮ้ย
มีด้วย กูว่าเราวิ่งไปถึงถนนเฮ้ยเพื่อนขวามีรถปะนะใช่ไหม
หาย
อ๋อไม่ใช่เหี้ยนึกว่ารถไอ้สัตว์
รถพังเหรอ
ไม่ใช่อะไรไม่รู้กองอะไรไม่รู้
พังคน
กองขยะ
ที่ขวามีอ่ะ
โอ้โหวงเข้าไปนู่นนะต้องต้องรถว่ะเพื่อน
โอ้วง โอ้
ห้ารถว่ะ
นั่นเจอรถปะ อ๋อกองขยะไอ้เหี้ย
ก็ที่กูบอกมึงไงว่าไอ้เหี้ยกูเห็นเหมือนรถอะ
เออ เหมือนพักกี้เหมือนรถอะไรเลยอะ
เออใช่เหมือนบักกี้ ก็เลยนึกว่ารถ น่าจะสิบสามมั้งเพื่อนคู่แข่งเราอะ อืมน่า
ไปหาน้ำก่อน
น่าจะสิบสามนะ
แม็กซี่สิบนะเอาปะ
มีหมดละ ไม่ใช่ละไม่ใช่สิบสามละสิบสามคิวไปแล้ว ไม่ก็
เป้าเต็มอะไรวะ
ยี่สิบแปดอะเพื่อน ไม่ใช่ สิบสามไม่ใช่แล้วน่าจะยี่สิบแปดก็ไม่ใช่ละเชี่ยตีอะไรเนี่ย ไม่ที่ชุบมันอยู่ตรงที่แปลกอ๋ออยู่ตรงสลิงกูว่าอยู่มันอยู่ที่แปลกแท้ มานี่กูยังไม่เจอรถเลยเพื่อน
ความหายาอยู่
มันมีสามก้อนเอง
ก็ดูทรงแล้วต้องเดินขึ้นนั่นแหละทางนั้นแหละขึ้นวงไปอ่ะ
เอา เอารถถังไปละเนี่ยกูเจอรถตู้เพื่อน
เนี่ย โอ้โหโคตรไก่เลยกูวิ่งเข้าวงดีกว่าเพื่อน น่าจะไวกว่าวะ
เออพอพอกับพอพอกับวิ่งไปเข้าวงเลยละ
เออระยะทางอ่ะ
โอ้ยเจ็บ เอ้ามีคนชุบเพื่อน อ๋อแซนมาตินกูนึกว่าชุบขวามือเรา เดินไปเรื่อยอ่ะ
อยู่แล้วหมา จิมข้างหลัง
อืม
หาที่แอบ รถดอมไม่ดีถูเตโต้อีกแล้ว โบกปะ
สองตัว
สนใจไหม
มันออกซ้ายเอ้ยเออมันออก
มันจะเปลี่ยนรถเหรอวะตอนแรกมันจะเปลี่ยนรถปะ
มันออกขวาเรา
มันไม่ได้เลยมึงไม่ได้เลยมึงมันเล็งบ้าน ไม่มากูนะไอ้สัตว์กูซัดเลยเหี้ย โอ้มันไปทางนู้นวะ ไปยิงแซนมั้งไปหาคนยิงที่แซน ถ้าเจอสาวแว่นน่ารักน่ารักมีแก้มให้บีบตัวเล็กน่าซื้อถนอมขี้อ้อน
ไกลอยู่
กำลังจมน้ำอยู่คุณจะไปช่วยไหม อีกแล้วกูเคยดูแล้วเลย
รีบเดินเข้าวงดีป่ะเพื่อน ก็ไม่มีรถจริงๆหรอวะ
Yes sir เกมการ์ด
จะให้กูวิ่งตลอดเลยอะเฮ้ยปักกี้ปักกี้ปักกี้เพื่อน
ด้านซ้ายไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอ้โหกีปากีดับ มีเป่ามีเป่าวงเหรอ
ไม่มี
ไปมันเดี๋ยว โอ้วงเฮียเหรอวะ
เรามีสิทธิ์ไปเจอมันนะเพื่อน เนี่ย
ไปไงดีอ่ะ
นี่เลย
เราจะไปเล่นฝั่งหนูเลยป่ะหรือว่า ไปก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าเฮีย
เฮ้ย
เอ้ามันไม่พังเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
จัด ของเพชร ตัดเพชร ที่ไม่ได้จะเจอนะเจอร้อยเลยอ่ะ
เจออยู่แล้ว
โอ๊ย ไม่ได้ไปแล้ว หมุนหลบกระสุนโอ้ย ระดับ
เพื่อนมีคนโดดเห็นปะ
professional หนา ซ้ายขวา
ข้างหน้าไกลๆเลย น่าจะไกล
เฮ้ยเวลาเวลาเลยเข่าลูกลูกรู้บีกอะ
เออ
โว้ย ที่เป็นถนน กูบ้านนี้มีเหรอเพื่อน
โอ้ยเพื่อนหลังมีไว้เฮีย
นั่นน่ะมันขับตามมาเหรอ
มันมันเดินมาเดินมาเดินเฉย
ขับตามมาเหรอ เพื่อนหน้าเราก็มีเนี่ย เพื่อน มันแปลกๆแล้วตรงเนี้ยคุ้นๆนะ
ๆโดดเพื่อนเห็นว่าบนหัวเลย โดดนี้เพื่อน
อ๋อไปไหนอะ
เอามันไปละ
ไม่รู้มันมีมันอาจจะมีเพื่อนอยู่ เล่นไปเล่นไหนดิวะ เอาเฮียโลกแล้วโลกแล้วโลกแล้วรถโลกแล้ว
ทางนี้กูได้ยินเสียงแล้วนะ
โลกแล้วโลกแล้ว ทางเราก็มี ตกรถได้แล้วเนี่ยไอสัตว์
ขึ้นขวาเลยเพื่อน มีนะเนี่ย เพื่อนไม่ขึ้นขวา
กูไปไหนวะ
ไปซ้ายไปเมือง
กูโลกอะ มึงดูดิมันมีทุกที่เลยเพื่อนกูโลก
ข้างหน้ามี
ไงอะ
มันคือเมืองไว้เพื่อนตรงเนี้ย
มึงเห็นบนเขายอดสุดบ้านนั่นน่ะกูเอาตัวนั้นแม่งเลยสัตว์
เอาซ้ายนะเพื่อนเอาซ้ายเนี่ย จะมาจอด เอ ที วี ทิ้งไว้เนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยยิงกูเฉยสัตว์เอ้ย
น่าเลยปะ
เออ
เพื่อนมันแจ้งแล้วเฮีย เพื่อนมันต้องแจ้งดิ
ไหนวะ
ยิงยิงกันตรงไหนวะ
มีควันเขียวไกลๆเพื่อนเห็นปะ
งูนี่ควันเขียวเนี่ย ขึ้นขวาได้นะเพื่อน มีตัวขวากำลังปาระเบิดลงไปอะ แถวๆเนี้ย ไอ้แถวๆเนี้ย อย่ามองกูก็พอ ก็พอ
อย่ามองอย่ามองอย่ามองกูนะ
แล้วมันเงียบไปกับเพื่อน หรือว่ามันลงมาชุบปะ
นั่นน่ะเลย เฮียวงอยู่เราวะ
เพื่อนสายสองตัว ตามตัวเลย
เห็นละเห็นละเห็นละ
เห็นแล้วเพื่อน
อู้
ที่ถั่วเนาะเพื่อน
ไปเพื่อน
ความยากนะ
อ้าวหมด
อุ้ยไอ้เหี้ย ขอโทษ อย่าเก็บของว่ะเพื่อน
ไปดิ กูอยากได้ยาน้ำ
มีรถด้วย
อยากได้ยาน้ำจังเลย ยาหูยาหู
โอ้ยรักกันเลยนอนกอดกันสองคนนะฮะ
คูณแปดแล้วกันนะ ขออันนี้หนึ่งอันยาพันทิ้งไประเบิดขอคืนด้วย
<laughs>
ถ้ามีที่ซ่อมเกาะนี่กูเอาไปแล้วนะนี่ อึ๊บอึ๊บ ไม่รู้
เจอเพื่อน มากู
เชฟมันเห็นหรอปะ
น่าจะเห็นนะมีควันขนาดนี้ เราเล่นเนินไหนก่อนได้บ้างวะ
เล่นได้ทุกเนินอะ
เพื่อนเราสามตัว
ฮะ
ไอ้สัตว์ตัวฟ้ามึงเห็นปะมึงเห็นปะมันเดินไปตีกันอะ
ไหนวะ อ๋อ เออเออเราต้องขึ้นเราต้องขึ้นเราต้องขึ้น
เรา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 แอบแอบแอบฟ้า กูรอรัด
เอ้ยอย่าเห็นกูนะไอ้เฮียมันวิ่งมาทางเราเพื่อนมันเห็นเราแล้วโอ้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 
กูในสายรัด ใช่หรอเอ้า
ไอ้เหี้ยเห็นกูไอ้สัส
เห็นได้ไงวะ ที่มันเดินไปฝั่งนู้นสามตัวเลยนะ
เชี่ย วิ่งอยู่ดีค่ะมันยิงกูเฉยเลย กูนี่งงเลย
ผมนี่ผมนี่หายไปเลยครับ
หลังยิงเราปะเนี่ย
สามตัว นี่อะไรวะ
ไม่รู้ว่าหลังยิงใคร
ใครดูกูอะไรวะ เพื่อนหน้าเรามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยติดหัวไอ้สัตว์เพื่อนมีอีกตัวนะตัวฝ่ายตัวนะ
ตายไอ้เหี้ยตาย ตาย
โอ้ ย
เฮ้ยมันมากันโคตรไวเลยไม่กูงงว่ามันจะมาทำไมวะ
เออ
อีมันจะไหลไปตีกันตรงนู้นอยู่แล้วอะ
อ๋อเพื่อนมาแจ้งอ๋อเพื่อนไม่น่าเห็นเราปะเพื่อนหนึ่งไม่น่าเห็นเรานะ
ใช่เหรอ
โอ้แล้วคู่แข่งเรา ยังอยู่ด้วยเพื่อน
ตีปะใครวะคู่แข่งเหรอวะใช่ไอ้ตีตรงนู้นปะ ใช่นั่นแหละไอ้ตีที่กูเห็นนั่นแหละ
เออ
ที่มันอยู่บนเข่ามาร์กอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เราดูมันทักประเดี๋ยวนี้มันจะไปถึงไหนวะ
โอเวอร์โอเวอร์
อุ้ยอักนี่ด้วยเพื่อน
อะไรอะ
อักสีฟ้าขาวๆอ่ะ
ไหนวะอ๋อ โอ้ยเฮียเลือดอัพสามตัวเลยป่ะ ไอ้คันนี้บอกที่กูเห็นอะ
เออ
ไอ้ที่กูบอกมึงตอนแรกที่มันพีคสองสามตัว
ใช่คันนี้ปะวะ
มันขับไปเรื่อยเลยอะ
รอดูมันสักประเดี๋ยวแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ติดท็อปไม่น่ามีอะไร
อืม
ตีสิบหกว่ะ
เพื่อนมันเล่น เอ็ม เค กิฟ เลเซอร์ ไอคนที่ชื่อลุกลุกอะ
ตัวไหน
ลุกลุกบิวอะไรอะลูกลูกเบลครับ
อ๋อเออเห็นละ ไอ้เหี้ย กิฟไม่มีไงวะ
<laughs> ลูกใช่ไหม ไอ้สัสหรือว่าชอบอะ เยส
เอ้มันรออยู่บ้านเนี่ยถ้าเพื่อนถ้าไม่ไม่โดนใครทิมนี่อย่างเหี้ยเลยนะจริง
มันไผ่หมดเลย ลูกอีไถ
กูโดนติดหัวด้วยเพื่อนเมื่อกี้อะ
ติดขี้อะ
เออ ให้กูติดหัวด้วยไอ้สัส ผมยังไม่บีบอีกเหรอ เจาะยาง เอ ที วี ทำไมวะ มันก็อยู่ในวงไม่ใช่เหรอ อ๋อนอกวง
แล้วทำไมไอ้ตี้เมื่อกี้มันถึงไม่ยิงไม่มายิงมันวะไอ้ที่ที่ที่ยิงเราอะ
เออไอ้เดินกลับมาเอาเราเฉย
ยิงโหดด้วยไอ้ที่ต้องสั่งมันละ เฮ้ยมาแล้ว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 ไม่ใช่ เอ ที วี เอ้ามันยิง เอ ที วี ทำไมวะ
ยิงยางเฉย
ตีเจ็ดปะ
ที่ที่ยิงเอาที่ไหน
นี่นี่เนี่ยตี ตีเจ็ดตีเจ็ดนี่แหละมันไปยิงกันที่หกแล้ว
เออ
โอ้ว่ามันได้ที่สองแน่เลยวะ ที่สองมันกี่แต้มว่าหกแต้มอ่ะ
วงอยู่มันอะ วงอยู่กับมันอะ เอามาแล้ว
มาแล้วเอาดิเอาดิ เอ็ม ซี เวลซีไปบอม จังหวะนี้ทำไงครับ
ตัวนี้เหรอสีแดงเหรอ
เออเวลเวลสี่ เนี่ยเวลจะไปมึงเป็นไปนะเพื่อน ไอตัวบาร์บี้อ่ะ
ตัวไหน
เนี่ยไอตัวอีธานอะ
เอามันเคาะล้มไปหนึ่งว่ะเพื่อน
ตัวคน คนที่สามอ่ะ
มันเคาะที่เจ็ดล้มว่ะเพื่อน
อุ้ย โทษดิเอาละใจมา ใจมาวะเดี๋ยวแล้ว อะไรไม่อะไร หารู้ไหม
เอามัน
หารู้ไหม
ได้อีกหนึ่งแล้วเพื่อน
มันโหดจังวะ อุ้ย
เอ้าเฮียมันเก็บหมดเลยเพื่อน จบแล้วไอ้เฮียออกเถอะมาได้คะแนนตีอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย
ไป ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่เจ็ดยิงกูแล้วยังคุมไป
เออ
มันให้ติดหัวกูเลือดเลือดนิดเดียวอ่ะ
มันก็ให้กูเห็นหัวมันกระจุยอะ
เออกระจุยเลย